ข้า วรพุทธเจ้า เอามโนและศิรกรานนพระภูมิบาทบุญญาดิเรกบรมจักริน
โรงเรียนอัสสัมชัญ ได้ก่อตั้งโดยคุณพ่อโคลัมเบ ในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2428 นับถึงปัจจุบันเป็นเวลา 131 ปี พระองค์ ได้เสด็จมาที่โรงเรียนอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สอง นะทรงเปิดตึกฟอฮิแลที่ท่านทั้งหลายได้เห็นอยู่ด้านหลังของผมนะครับ นะพระองค์เสด็จ ขึ้น นะหลังจากที่กดปุ่มแปรแพรป้ายชื่อฟอฮิแลแล้ว พระองค์เสด็จขึ้น นะ เพื่อทอดพระเนตรกิจการต่างๆของนักเรียน นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ หาที่สุดไม่ได้
ขอ บันดาล ถ้าพระสงฆ์ใด จงสิริ ดัง หวังวรหฤทัย ดุจจะถวายชัย ชัยโย